สวัสดีครับ คือถ้าเราพูดถึง AI ในปี 2025 เนี่ยมันคนละเรื่องกับเมื่อก่อนเลยนะครับ สมัยก่อนเราจะตื่นเต้นกับเรื่อง เอ้ย AI เขียนบทความได้ AI วาดรูปได้อะไรแบบนั้น แต่ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับ มันเข้าสู่ยุคที่ซับซ้อนขึ้น แล้วก็อันตรายขึ้นด้วย วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าสนใจมากครับ เขาไปรวบรวมเครื่องมือ AI มา 10 ตัว ที่พอเห็นความสามารถของมันแล้วเนี่ย ต้องบอกตรงๆว่ารู้สึกว่าแบบนี้มันน่าจะผิดกฎหมายหรือเปล่า ถึงแม้ว่าบางตัวจะถูกสร้างมาด้วยเจตนาดีก็ตาม แต่ผลลัพธ์มันพาเราไปในพื้นที่สีเทาเข้มๆเลย
ใช่เลยค่ะ ความรู้สึกที่ว่ามันน่าจะผิดกฎหมายเนี่ยแหละคือหัวใจสำคัญ มันเกิดจากที่เครื่องมือพวกเนี้ยมันทำในสิ่งที่แต่ก่อนทำไม่ได้ หรือทำได้ยากมาก เช่น มันก้าวข้ามกฎเกณฑ์เดิมๆไปเลย หรือไม่ก็เอาความสามารถระดับหน่วยงานรัฐ อย่างการสอดแนม มาใส่มือคนทั่วไป แล้วก็มีการละเมิดลิขสิทธิ์ในสเกลที่ใหญ่มากจนน่าตกใจ มันเป็นสถานการณ์ที่นวัตกรรม วิ่งแซงกฎหมายไปหลายช่วงตัวแล้วจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเหมือนเรากำลังเปิดกล่องแพนโดรากันอยู่เลยนะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดก่อนดีกว่าครับ คือเรื่องความเป็นส่วนตัวที่กำลังจะหายไป เริ่มจากตัวที่ดังที่สุดเลย PimEyes แต่ก่อนเรายังพอรู้สึกว่า ถ้าไม่ได้มีใครแท็กชื่อเราในรูป เราก็ยังนิรนามในโลกออนไลน์ได้นะ
ใช่ค่ะ เราเคยมีสิ่งที่เรียกว่า privacy by obscurity หรือก็คือความเป็นส่วนตัวจากการที่ไม่เป็นที่รู้จัก แต่ PimEyes เข้ามาทำลายคอนเซปต์นั้นทิ้งไปเลย เพราะมันไม่ใช่แค่การหารูปที่คล้ายกัน แต่มันคือการหาใบหน้าโดยใช้ข้อมูล biometrics ค่ะ
Biometrics ฟังดูซับซ้อนนะครับ มันทำงานยังไงกันแน่ครับ
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะคะ ลองนึกภาพว่าเทคโนโลยีของมันที่เรียกว่า convolutional neural networks หรือ CNNs เนี่ย มันเปลี่ยนใบหน้าของเราให้กลายเป็นเหมือนบาร์โค้ดทางคณิตศาสตร์ที่มีรายละเอียดสูง แล้วก็ไม่ซ้ำใครเลยค่ะ
บาร์โค้ด
ค่ะ มันไม่ใช่การเทียบรูปต่อรูปแล้ว แต่เป็นการเทียบบาร์โค้ดพวกนี้ ซึ่งมันทรงพลังกว่ามาก เพราะต่อให้รูปจะถ่ายคนละเวลาแสงไม่เหมือนกัน หรือเราจะใส่แว่นกันแดดอยู่ AI ก็ยังหาเจอว่าเป็นคนเดียวกัน
โอ้โห เหมือนในหนังสายลับเลย แล้วที่บอกว่าในปี 2025 มันไปไกลกว่าเดิมอีกคืออะไรครับ
คือความสามารถในการค้นหาผ่านวิดีโอค่ะ
ค้นหาในวิดีโอ
ใช่ค่ะ ลองจินตนาการดูว่า แค่เราเดินผ่านเป็นตัวประกอบในคลิปข่าวหรือไปโผล่แวบๆในวิดีโอ YouTube ของใครสักคน ระบบก็สามารถดึงใบหน้าเราออกมาแล้วระบุตัวตนได้เลย
นี่แหละที่ทำให้รู้สึกว่ามันไม่แฟร์เลย มันคือความไม่สมมาตรของอำนาจ ที่ใครก็ไม่รู้ถ่ายรูปเราบนรถไฟฟ้า แล้วภายในไม่กี่วินาที เขาสามารถเห็นได้หมดเลยว่า เราทำงานที่ไหน เรียนที่ไหน หรือแม้กระทั่งเจอรูปเก่าๆ ที่เราอาจจะไม่อยากให้ใครเห็น
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วโมเดลธุรกิจของเขาก็น่าสนใจนะ มีคนวิจารณ์เยอะว่ามันเหมือนธุรกิจเรียกค่าคุ้มครอง
ธุรกิจเรียกค่าคุ้มครอง
ค่ะ คือเขาสร้างปัญหาด้วยการให้คำให้ใบหน้าของคุณถูกค้นหาได้ทั่วอินเทอร์เน็ต แล้วก็ขายบริการลบข้อมูลพวกนั้นออกจากผลการค้นหาของเขาเอง พูดง่ายๆ คือสร้างไฟแล้วก็ขายเครื่องดับเพลิงนั่นแหละค่ะ
เหมือนสร้างโลกแล้วขายยาเลยนะเนี่ย แต่นั่นคือการตามรอยจากสิ่งที่เราเปิดเผยสู่สาธารณะใช่ไหมครับ แต่ผมได้ยินมาว่ามันมีเครื่องมือที่ตามรอยเราได้แม้กระทั่งตอนที่เราท่องเว็บแบบเงียบๆด้วย
มีค่ะ และแนบเนียนกว่ามากด้วย เครื่องมืออย่าง Brandwell Traffic ID มันถูกสร้างมาแก้ปัญหาสุดคลาสสิกของนักการตลาดที่เรียกว่า Dark Funnel ก็คือคน 98%ที่เข้าเว็บไซต์นะคะ เข้ามาแล้วก็จากไปเงียบๆ ไม่ได้กรอกฟอร์ม ไม่ได้ล็อกอินอะไรเลย
และ Traffic ID มันรู้ได้ยังไงว่าเป็นใครครับ
มันใช้เทคนิคที่เรียกว่า device fingerprinting ค่ะ คือมันไม่ได้ดูแค่ IP address นะคะ แต่มันเก็บข้อมูลเล็กๆ น้อยๆ ที่ประกอบกันแล้วเป็นเอกลักษณ์ของอุปกรณ์เรา
อย่างเช่นอะไรบ้างครับ
ขนาดหน้าจอ Font ทั้งหมดที่ติดตั้งในเครื่อง รุ่นของการ์ดจอ เขตเวลาที่ตั้งไว้ ข้อมูลพวกนี้รวมกันแล้ว มันแทบจะไม่ซ้ำกับใครในโลกเลย กลายเป็นลายนิ้วมือดิจิทัลไปเลยค่ะ
พอมีลายนิ้วมือแล้วยังไงต่อครับ
พอลายนิ้วมือนี้ไปปรากฏบนเว็บไหนก็ตามที่ใช้บริการ Traffic ID ระบบก็จะไปเชื่อมกับฐานข้อมูลขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Identity Graph แล้วบอกได้ทันทีเลยว่า อ๋อ อุปกรณ์เครื่องนี้เป็นของนายกนะ นี่อีเมลส่วนตัว นี่โปรไฟล์ LinkedIn
ทั้งๆที่เราแค่เข้ามาอ่านบทความเฉยๆเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ได้คลิกอะไรเลย มันทำลายความคาดหวังพื้นฐานที่สุดของการท่องเว็บแบบนิรนามไปเลย
โอ้โห ผมต้องขอเวลาประมวลผลแป๊บหนึ่งนะ คือแค่ Font ในคอมกับขนาดจอของผม มันกำลังขายข้อมูลผมให้นักการตลาดอยู่ตลอดเวลา มันน่าขนลุกเหมือนกันนะ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่าเขาหาตัวเราเจอ ระบุตัวตนเราได้ มันก็แย่พอแล้ว แต่ถ้าเกิดมันมีเครื่องมือที่ไปไกลกว่าแค่การระบุตัวตน แต่เป็นการสวมรอยเป็นเราเลยล่ะครับ นี่น่าจะเป็นอีกระดับของภัยคุกคามเลย
เรากำลังเห็นจากเครื่องมืออย่าง ElevenLabs มันเปลี่ยนวงการเสียงสังเคราะห์ไปตลอดกาลเลย จากเสียงหุ่นยนต์นำทางใน GPS กลายเป็นเสียงที่เหมือนมนุษย์จนแยกไม่ออก มีทั้งอารมณ์ น้ำเสียง การถอนหายใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ครบหมด
ผมเคยลองเล่นอยู่ครับ มันน่าทึ่งมาก แต่เบื้องหลังมันทำงานยังไง ทำไมมันถึงทำเสียงได้เหมือนขนาดนั้น
เทคโนโลยีหลักของมันเรียกว่า Zero Shot Cloning ค่ะ ที่น่ากลัวคือมันต้องการไฟล์เสียงตัวอย่างของคุณ แค่ไม่ถึง 1 นาทีเท่านั้น
เดี๋ยวนะ1 นาที นั่นมันสั้นกว่าคลิปส่วนใหญ่ใน TikTok หรือ Instagram Reels อีกนะเนี่ย แสดงว่าใครๆก็เอาเสียงเราไปโคลนได้ง่ายๆเลยสิ
ถูกต้องค่ะ ผลกระทบมันเลยมี 2 ด้านที่ต่างกันสุดขั้ว ด้านสว่างคือมันปฏิวัติวงการสื่อ เช่น การพากย์เสียงหนังที่นักแสดงคนเดียวสามารถพูดได้ทุกภาษาด้วยเสียงของตัวเอง แต่ด้านมืดของมันคือการทำลายความปลอดภัยค่ะ
เช่นเรื่องการยืนยันตัวตนด้วยเสียงที่ธนาคารชอบใช้กันใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ระบบพวกนั้นแทบจะไร้ประโยชน์ไปในทันที แต่ที่เลวร้ายกว่านั้นมาก คือการที่มันถูกนำไปอัปเกรดอาชญากรรมคลาสสิกอย่าง Grandparent Cash Scam
อ๋อ ที่หลอกว่าเป็นลูกหลานโทรมาขอเงินใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ลองนึกภาพสเกลใหม่ดูนะคะ อาชญากรแค่ไปดูดคลิปเสียงจากโซเชียลมีเดียของเป้าหมาย ใช้ ElevenLabs โคลนเสียง แล้วโทรหาพ่อแม่หรือปู่ย่าตายายด้วยเสียงของลูกหลานจริง ๆ แล้วก็พูดว่าแม่ค้าหนูโดนจับช่วยโอนเงินมาด่วน เสียงที่เหมือนจริงจนน่าตกใจแบบเนี้ยมันทำให้เหยื่อหลงเชื่อได้ง่ายขึ้นมหาศาล และทำได้ในระดับอุตสาหกรรมเลย
ฟังแล้วใจหายเลย การสวมรอยด้วยเสียงก็แย่แล้ว แต่มันยังมีสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นในหมวดนี้อีกใช่ไหมครับ
ค่ะ มันคือด้านที่มืดมนที่สุดของการใช้ AI ในทางที่ผิด นั่นคือเครื่องมืออย่าง Deep Nude and Undress AI ชื่อมันก็บอกตรงตัวเลยว่า มันใช้ AI ในการลบเสื้อผ้าออกจากรูปภาพของผู้หญิง เพื่อสร้างภาพโป๊เปลือยปลอมขึ้นมาโดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอมและไม่เคยถ่ายภาพแบบนั้นเลย
นี่มันไม่ใช่แค่การละเมิดความเป็นส่วนตัวแล้ว แต่มันคือการทำร้ายตัวตนและศักดิ์ศรีของคนคนหนึ่งเลย
การเข้าถึงจากที่เคยเป็นโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ที่ต้องมีความรู้ทางเทคนิคบ้าง ตอนนี้มันกลายเป็นบอทใน Telegram ที่ใครๆก็ใช้ได้
แค่ส่งรูปเข้าไปเหรอครับ
ค่ะ แค่ส่งรูปเข้าไปแล้วจ่ายเงินไม่กี่บาท มันเลยกลายเป็นเครื่องมือหลักในการแบล็กเมลทางเพศ หรือ sextortion ที่น่ากลัวมาก โดยเฉพาะกับผู้หญิงและเยาวชน หลายประเทศเลยต้องรีบออกกฎหมาย เอาผิดตั้งแต่ขั้นตอนการสร้างภาพพวกนี้แล้ว ไม่ต้องรอให้มีการเผยแพร่ด้วยซ้ำ
น่ากลัวจริง ๆ ครับ คือเครื่องมือที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ บางเตียมันยังมีข้ออ้างว่าสร้างมาเพื่อการตลาดหรือวงการสื่อ แต่เหมือนจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ถูกสร้างมาเพื่อเจตนาร้ายโดยเฉพาะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้คือคลังแสงของแฮกเกอร์เลย เริ่มจากตัวที่ชัดเจนที่สุดคือ WormGPT
ChatGPT ด้านมืด
ใช่เลยค่ะ มันคือ ChatGPT ด้านมืด ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่มีการควบคุมด้านจริยธรรมใด ๆ ทั้งสิ้น ถามอะไรที่เป็นอันตรายมันก็ตอบหมด
แล้วความสามารถหลักๆ ของมันคืออะไรครับ
หลักๆ เลยคือมันสามารถเขียน malware ที่เปลี่ยนร่างได้ หรือ polymorphic malware ซึ่งเป็น malware ที่ฉลาดมาก มันสามารถปรับเปลี่ยนโค้ดของตัวเองได้ตลอดเวลาเพื่อหลบการตรวจจับของโปรแกรมแอนตี้ไวรัสทำให้ตามจับได้ยากมาก อีกอย่างที่มันเก่งคือการเขียนอีเมลหลอกลวงหรือ phishing ที่แนบเนียนสุดๆ มันสามารถไปดึงข้อมูลจากโปรไฟล์ LinkedIn หรือ Twitter ของเป้าหมาย มาเขียนอีเมลที่เฉพาะเจาะจงกับคนคนนั้นมากๆ จนแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นอีเมลหลอก
แปลว่าตอนนี้อุปสรรคในการเป็นอาชญากรไซเบอร์ มันแทบจะหมดไปแล้ว แค่เขียน prompt เก่งๆ ก็สร้างมาแวร์ขั้นสูงได้เลย ไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์อัจฉริยะอีกต่อไป
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ และสิ่งที่มาเติมเชื้อไฟให้ WormGPT คือเครื่องยนต์ที่ทรงพลังอย่าง DeepSeek ซึ่งเป็นโมเดล AI จากจีนที่มีความสามารถสูงมาก แต่กลับมีช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่น่ากังวล
ช่องโหว่ที่ว่านี่คืออะไรครับ
มีทีมวิจัยไปทดสอบค่ะ เขาพบว่าเมื่อป้อนคำสั่งอันตรายหรือที่เรียกว่า jailbreak เข้าไป DeepSeek ตอบสนองและทำตามคำสั่งอันตรายนั้นถึง 94%
94%
ใช่ค่ะ 94%เทียบกับโมเดลจากฝั่งตะวันตกที่ถูกวางระบบความปลอดภัยไว้ดีกว่า ซึ่งจะตอบสนองแค่ประมาณ 8%เท่านั้น ความหละหลวมตรงนี้แหละ ที่ทำให้มันกลายเป็นเครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเครื่องมืออย่าง WormGPT
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นส่วนผสมที่ลงตัวของความชั่วร้ายเลย ทีนี้ขอเปลี่ยนจากเรื่อง hacking มาเป็นอีกรูปแบบของการทำลายล้างที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญากันบ้าง ผมได้ยินชื่อ Perplexity AI มาบ่อยมาก
ค่ะ Perplexity คือตัวเปลี่ยนเกมของวงการ Search Engine เลย แนวคิดของมันคือ แทนที่คนจะอยากได้ลิงก์ไปยังบทความต่างๆ จริง ๆ แล้วคนแค่อยากได้คำตอบ
ผมต้องยอมรับเลยว่าเคยใช้ครับ มันสะดวกมากจริง ๆ คือได้คำตอบทันทีเลย แต่พอมาคิดดูอีกทีมันก็น่ากังวลเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เพราะเบื้องหลังความสะดวกนั้น คือการที่ Perplexity ส่งบอทไปกวาดข้อมูลจากบทความนับล้านทั่วอินเทอร์เน็ต แล้วใช้ Large Language Model หรือ LLM สรุปและสังเคราะห์ออกมาเป็นคำตอบสำเร็จรูปให้ผู้ใช้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องคลิกเข้าไปที่เว็บต้นทางเลย สิ่งนี้มันกำลังทำลายโมเดลธุรกิจของสื่อออนไลน์ที่อยู่ได้ด้วยค่าโฆษณา หรือยอดสมัครสมาชิก เพราะ traffic ไม่เข้าเว็บเขาแล้ว
ผมกำลังนึกภาพตามเลยว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาที่อาจจะกำลังฆ่าเว็บไซต์ที่ผมใช้หาข้อมูลอยู่ มันเป็นภาวะที่ย้อนแย้งมาก
และภาวะย้อนแย้งนี้ก็นำไปสู่คดีความครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงปลายปี 2025 ที่ The New York Times และสำนักพิมพ์ยักษ์ใหญ่อื่น ๆ รวมตัวกันฟ้อง Perplexity ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์ครั้งมโหฬารคำตัดสินของคดีนี้จะเป็นตัวชี้วัดอนาคตของวงการสื่อและ AI ไปอีกนานเลยค่ะ
ๆ แล้วถ้า Perplexity คือการขโมยข้อความ มันก็มีอีกแพลตฟอร์มที่ทำแบบเดียวกันกับรูปภาพใช่ไหมครับ ที่ชื่อ Civitai
ถูกต้องค่ะ Civitai เปรียบเสมือน Napster แห่งวงการศิลปะ AI มันเป็นแหล่งรวมโมเดล AI ขนาดเล็ก ๆ ที่ผ่านการฝึกฝนมาเป็นพิเศษที่เรียกว่า LoRA
LoRA นี่มันคืออะไรเหรอครับ พอจะอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับ
นึกภาพว่ามันคือฟิลเตอร์หรือปลั๊กอินสำหรับ AI สร้างรูปขนาดใหญ่ค่ะ มันเป็นไฟล์เล็ก ๆ ที่สอนให้ AI ทำอะไรที่เฉพาะเจาะจงมากๆ
เช่น
เช่น จงวาดภาพให้เหมือนสไตล์ของศิลปินคนนี้เป๊ะๆ โดยใช้ตัวอย่างงานของเขาแค่ไม่กี่ชิ้น หรือจงสร้างภาพตัวละครการ์ตูนที่มีลิขสิทธิ์ตัวนี้ขึ้นมา ปัญหาคือมันมีการแชร์ LoRA ที่ละเมิดลิขสิทธิ์ศิลปิน หรือแม้กระทั่ง LoRA ที่ฝึกจากใบหน้าคนจริง ๆ เพื่อไปสร้างภาพลามกอนาจารมันควบคุมได้ยากมาก เพราะสิ่งที่แชร์กันไม่ใช่ตัวภาพ แต่เป็นสูตรทางคณิตศาสตร์ในการสร้างภาพนั้นๆ
ฟังดูเหมือนเรากำลังอยู่ในสงครามที่มองไม่เห็นเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะนำเรามาสู่หมวดสุดท้ายพอดี คือเทคโนโลยีที่สร้างมาเพื่อหลบเลี่ยงการตรวจจับโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ มันคือสงครามการแข่งขันทางอาวุธ หรือ arms race ที่ชัดเจนมาก พอสถาบันการศึกษาหรือองค์กรต่างๆ เริ่มใช้โปรแกรมตรวจจับว่าข้อความไหนเขียนโดย AI ก็มีคนสร้างเครื่องมืออย่าง undetectable.ai หรือ StealthGPT ขึ้นมาตอบโต้ทันที
หน้าที่ของมันก็คือทำให้ AI เขียนเหมือนคนมากขึ้น
ตรงตัวเลยค่ะ มันจะเอาข้อความที่ AI เขียน ไปปรับแก้โครงสร้างประโยคใหม่ เปลี่ยนไปใช้คำศัพท์ที่ซับซ้อนขึ้น หรือบางทีก็จงใจใส่ข้อผิดพลาดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่มนุษย์มักจะทำเพื่อหลอกเครื่องมือตรวจจับ ผลลัพธ์คือ มันสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่มีใครไว้ใจใคร หรือ zero trust ขึ้นมาในแวดวงวิชาการ อาจารย์ไม่ไว้ใจนักเรียน นักเรียนก็ไม่ไว้ใจระบบ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมามันน่ากลัวในตัวของมันเองอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมกังวลมาตั้งแต่ต้นและรู้สึกว่ามันน่ากลัวที่สุดคือ ไม่ใช่เครื่องมือตัวใดตัวหนึ่ง แต่คือ ถ้ามีคนเอาเครื่องมือพวกนี้มาใช้ร่วมกันล่ะครับ
นั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดค่ะ หรือที่ในรายงานเรียกว่าภัยคุกคามแบบผสมผสาน หรือ combinatorial threat พลังทำลายล้างที่แท้จริงมาจากการนำเครื่องมือพวกนี้มาประกอบกันเป็นชุด หรือ stack
พอจะยกตัวอย่างเป็นฉากทัศน์ให้เห็นภาพได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนี้นะคะ ผู้ไม่หวังดีเริ่มต้นด้วยการใช้ Traffic ID เพื่อระบุตัวตนของเป้าหมายที่ร่ำรวย ซึ่งเพิ่งเข้าไปดูเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนหรู
โอเค เริ่มแล้ว
ๆ พอได้ชื่อและอีเมลมาแล้ว เขาก็เอาไปค้นหาต่อใน PimEyes จนเจอรูปภาพของเป้าหมายและครอบครัวบนโซเชียลมีเดีย จากนั้นเขาก็ไปเจอคลิปวิดีโอที่เป้าหมายเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เลยใช้ ElevenLabs โคลนเสียงของเป้าหมายขึ้นมา สุดท้ายเขาใช้ DeepSeek ที่ถูก jailbreak เขียนสคริปต์โทรศัพท์หลอกลวงที่สมจริงมาก ๆ โดยใช้เสียงที่โคลนมา โทรไปหาคนในครอบครัวของเป้าหมายเพื่อหลอกให้โอนเงิน
โอ้โห ทั้งกระบวนการนี้มันเป็นอัตโนมัติ ราคาถูกและมีประสิทธิภาพสูงมากจนน่าขนลุก มันไม่ใช่แผนการของคนคนเดียวอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนสายพานการผลิตของการก่ออาชญากรรมเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือภาพรวมของสถานการณ์ปัจจุบัน เครื่องมือทั้ง 10 ตัวนี้กำลังท้าทายสัญญาประชาคมที่เราเคยมีร่วมกัน ทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัว ตัวตน และความจริง ช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความสามารถของเทคโนโลยี กับกรอบของกฎหมายนี่แหละค่ะ คือสมรภูมิหลักของโลกดิจิทัลในตอนนี้
แล้วในอนาคตอันใกล้นี้ เราพอจะเห็นทางออก หรือแนวโน้มอะไรบ้างไหมครับ
ถ้ามองจากเทรนด์ในปี 2026 ที่กำลังจะมาถึง เราน่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ 3 อย่างค่ะ อย่างแรกคือการผลักดันให้ความรับผิดชอบทางกฎหมายไปตกอยู่ที่ผู้สร้างเครื่องมือมากขึ้น ไม่ใช่แค่ผู้ใช้งาน อย่างที่ 2 คือการเกิดขึ้นของระบบพิสูจน์ความเป็นมนุษย์หรือ proof of personhood ที่จริงจังขึ้น เช่นอาจจะต้องใช้บัตรประชาชนดิจิทัลเพื่อยืนยันตัวตนก่อนจะโพสต์อะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียเพื่อลดปัญหาบอทและบัญชีปลอม
และอย่างที่3ล่ะครับ
อย่างที่ 3 คือการป้องกันตัวเองในเชิงรุกของผู้คนค่ะ ด้วยเทคนิคที่เรียกว่าการวางยาพิษในข้อมูลหรือ data poisoning
การวางยาพิษในข้อมูล
ค่ะ คือการจงใจปล่อยข้อมูลที่ผิดเพี้ยนเล็กๆ น้อยๆ ออกไปกับรูปภาพหรือข้อเขียนของเรา เพื่อให้ AI ที่มาดูดข้อมูลของเราไปฝึกฝน เกิดอาการสับสนและทำงานได้แย่ลง เป็นการสู้กลับในแบบของเรา
น่าสนใจมากครับ การวางยาพิษในข้อมูล และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันดูนะครับ ในขณะที่กลไกป้องกันตัวอย่างการวางยาพิษในข้อมูล กลายเป็นเรื่องปกติ เพื่อป้องกันข้อมูลของเราไม่ให้ถูก AI ดูดไปใช้ในทางที่ผิด สิ่งนี้จะทำให้อินเทอร์เน็ตที่เคยเปิดกว้าง กลายเป็นป่ามืดหรือ Dark Forest ที่ข้อมูลจริงถูกซุกซ่อนไว้ และทุกคนต่างหวาดระแวงกันหรือไม่ แล้วมันจะส่งผลต่ออนาคตของการแบ่งปันความรู้ของมนุษยชาติในระยะยาวอย่างไร